Happy New Year ให้ป๊าป๊า ขอให้ป๊าป๊ามีความสุขมากๆ แกะดูสิ <laughs> จะถูกใจไหมนะ จันจันจัน
กล่องเบลเลอร์บัตเทอร์
นี่เขาสั่งมาเลยนะบี
มีการ์ดมีอะไรกัน
มีการ์ดสิ
ป๊าป๊า เล็ก ขอให้บีมีความสุขในทุกๆวัน ปีนี้เป็นป๊าป๊าแล้ว ขอให้บีเป็นป๊าป๊าที่น่ารักของพลอยและของลูกตลอดไป
<laughs> ของขวัญชิ้นแรกของปี เจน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  ทำทำทำ
โอ้ Happy birthday to daddy
Happy birthday อะไรล่ะ
อ๋อ happy happy daddy
เจนเจนเจน
โอ้
<laughs> ถูกใจไหมคะ <laughs> นี่เขาสั่งมาจากเมืองนอกให้บีเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ย สวยมากเลย สีแดงด้วย
ถูกใจเขาล่ะ
ฮะ
เขาบอกว่าถ้ามีรองเท้าที่ดีก็จะทำไปสู่ ที่ที่ดีๆ เข้าใจไหม
ขอบคุณครับ
แต่บีมีเมียที่ดีอ่ะ ก็จะดีแล้วไง
อ๋อโอเค
<laughs> ก็จะพาไปที่ดีๆ
อ๋อ เชือกสำรอง โอ้ แดงแปรดเลยอ่ะ
ลองใช้ดูก่อน สรุปใช้ไม่ได้ฮาเลยนะ
นั่นน่ะดิ
<laughs>
หาเลยอ่ะ
ไม่ฮานะ <laughs> แพง ลุ้นกันค่ะ เพราะว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นก็อาจจะใส่
ไซส์ไม่เท่ากัน
ไซส์ไม่เท่ากัน
ขอคลายเชือกก่อน
ซึ่งอันนี้คือเผื่อมาแล้วนะ
หมายถึงเผื่อไซส์แล้ว
อืม มันจะเป็นประมาณยี่ยี่แปดจุดห้า
อ๋อกะว่าใส่ได้แน่ๆ ชวบ ใส่ได้
พอดีเลย
ใส่ได้
วู้ฮู
ขอบคุ้ณครับ
เฮงเฮงปังปังต้อนรับปีใหม่ค่ะ
หลังไม่ต้องซื้อนะแพง